พระนั่งประจำที่ วันนี้เป็นวันพุธที่หก เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันขึ้นห้าค่ำ เดือนห้าปีขาน เดือนนี้เป็นเดือน วันเกิดหลวงพ่อนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด เมษา มีคนถามเข้ามาหลายคนเหมือนกันลูกหลานหลวงพ่อจะทำยังไงหลวงพ่อบอก เหมือนกับบอกเหมือนแต่ก่อนๆนั่นแหละบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้จัดงาน วันเกิดหลวงพ่อเนอะ แต่ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ก็ เข้ามาจัดงาน มาจัดงานให้หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้จัดงาน เพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ไม่ได้นิมนต์ ครูบาอาจารย์น้องนุ่งทั้งหลาย แต่ครูบาอาจารย์น้องนุ่งทั้งหลายก็เข้ามาหลวงพ่อก็เป็นผู้รับ ตอนรับขับสู้กับ ญาติโกโหติกาพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆครูบาอาจารย์ทุกหมู่ทุกเหล่าไม่ปฏิเสธ ท่านผู้ใดมาด้วยจิตศรัทธามาด้วยความตั้งใจมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ขอเชิญ ผู้ที่จะมาตั้งโรงทงโรงทาน ก็ให้ติดต่อประสานแต่ที่ยังไงก็ให้ระเวียงระวังไว้ เราก็ไม่ได้ประมาทแต่ที่ยังไงก็ เราจะไปถือมากเกินไปก็รู้สึกว่ามันจะเป็นทุกข์มากเกินไปนะ ต่างประเทศเขาก็ปล่อยวางกันหมดแล้ว ประเทศไทยของเราก็เมืองไทยของเราก็คงจะ ปล่อยปล่อยวางวางก็ให้สังเกตสังเกตดูนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาทำสิ่งไหนสุดโต่งไปก็ไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละ สุดโต่งทางแข่งขัดเกินไปสุดโต่งทางปล่อยวางเกินไป มันก็ไม่ดีทั้งสองเงื่อน ต้องเราต้องสังเกตดูว่าการติด โควิดโคชนคราวนี้ ขณะนี้เป็นยังไงอันตรายไหมถึงตายไหม ถึงขนาดไหน ไม่ใช่ว่าขนาดเป็นหวัดแยงจมูกก็ขึ้นสองขีดแล้วนั่นก็ประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วเมือง ก็จนให้เสียอกตกใจ ก็เป็นหวัดธรรมดา แต่มันอันตรายไหม ถ้ามันอันตรายเราต้องมองตรงตรงบอกขีดว่าตรงอันตรายนั่นคืออะไร ถ้ามันเป็นลักษณะนี้เราจะเป็นยังไง จะอันตรายถึงตายได้ไหม ถ้าไม่ถึงตายมันจะทำให้ พิกงพิการทุพพลทุพพลภาพได้ไหม นี่แหละ ท่านผู้รู้ทั้งหลายก็ต้องอธิบายให้ฟัง ไม่ใช่ว่าประกาศ <laughs> เป็นหวัดน้อยเดียวก็ประกาศ เสียอกตกใจ เศรษฐกิจบ้านเมืองเศรษฐกิจโลก มันก็ย่ำแย่อยู่แล้ว สิ่งไหนไม่ควรพูดสิ่งไหนควรพูดสิ่งไหนไม่ควรพูด ก็น่าจะ ระเวียงระวังปล่อยหมัดออกไปเป็น ระลอกระลอกหรือว่าปล่อยหมัดออกไปด้วยความระเวียงระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อยู่ในเหตุการณ์นั้น อยู่ในจุดไหน ถ้าหลวงพ่ออยู่ในจุดของพระสงฆ์หลวงพ่อก็จะต้องพูดเรื่องพระสงฆ์ต้องระเวียงระวังในเรื่องของพระสงฆ์ ปล่อยไปในทางที่ดีเรียกว่าห้ามในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องในจุดนั้น เราก็ควรจะเปิดออกมาเหมือนกันจิตที่มันไม่ถูกต้อง ทำให้เสียหาย นี้ก็เหมือนกันนะพวกเราอยู่ด้วยกัน ทั้งประเทศประเทศชาติบ้านเมือง การที่จะทำอะไรก็ต้อง ระเวียงระวัง มาประกาศบอกกล่าว แต่ในวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนวันเกิดหลวงพ่อเนี่ยก็ หลวงพ่อก็ให้ระเวียงระวังอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ก็ไม่ให้กลัวไม่ให้กลัวจนสุดโต่ง ไม่ให้กลัวและไม่ให้กล้าแต่ก็อยู่ในความระเวียงระวัง เป็นยังไง ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไงก็ให้สังเกตแต่หลวงพ่อสังเกตสังเกตมา ที่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมติดโควิดก็ไม่ถึงกับหนักหนานะลูกหลานลักษณะเป็นหวัด แต่มันหนักกว่าหวัดสักหน่อยบางคนนะตามบางคนก็ไม่มีอะไร นิดๆหน่อยๆเฉียดเฉียดซิวซิว แต่ถึงยังไงก็ตามมนุษย์ คำว่ามนุษย์คำนี้นะคนคำนี้นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องระเวียงระวัง ควรจะ รู้จักทางหนีทีไล่รู้จักทางออกเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าซื่อบื้อซื่อบื้ออย่างที่ว่า มันเป็นขึ้นมาอย่างนี้ควรจะแก้ไขยังไงควรจะปรับยังไงควรจะพักผ่อนยังไงควรจะรักษาอย่างไร ควรจะเก็บตัวอย่างไรควรจะใช้ยาอะไร ผู้ที่ใช้ยาถูกแล้วก็บอกกล่าวกันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวานนะหลวงพ่อก็ให้ความคิดเห็นส่วนหนึ่ง ที่หลวงพ่อได้ผลมายังไงหลวงพ่อก็บอกกล่าวให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน นี่แหละอันนี้ก็คือพวกเราก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวนะ ถึงยังไงพวกเราไม่ได้จัดงานหรอกแต่งานมาจัดพวกเรา ให้ลูกให้ลูกให้หลานศรัทธาญาติโยมผู้เกี่ยวข้อง ช่วยช่วยกันดูช่วยช่วยกันแลช่วยกันทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู บ้านเรือนของเรา ผู้ที่ ผู้เจ้าของเราเป็นเจ้าของบ้าน เราก็ต้องดูแลบ้านของเราพร้อมที่จะรับแขกรับคน มาในทิศทั้งสี่ ควรจะเตรียมตัวยังไงอันนี้ก็ เราก็เคยทำมาแล้วนะลูกหลานนะ อันนี้ก็หลวงพ่อก็เตือนเตือนย้ำย้ำกล่าวให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าไม่พูดไม่กล่าวจะเลยก็เฉยแฉะ คล้ายๆว่าลืมลืมหลงไป ทุกคนทุกองค์ก็มอบไปองค์นั้นองค์นี้ไปแต่ตามไปจริงเป็นหน้าที่ของพวกท่านนะทุกองค์ ถ้าพวกท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่อยู่ก็เป็นหน้าที่ของพวกท่านทุกองค์จะต้องรับจะต้องดู จะต้องเคียงบ่าเคียงไหลกัน ถ้าว่าใครไม่อยากจะเคียงบ่าเคียงไหล ไม่อยากไม่อยากจะรับผิดชอบ บอกรถได้ลูกเดียวหนีออกไปจากวัดนี้ ถ้าว่าใครจะอยู่ในวัดนี้ต้องรับผิดชอบร่วมกัน เราไปอยู่ณสถานที่ใด หลวงพ่อเคยมาอยู่มาแล้วรับผิดชอบเคียงบ่าเคียงไหลกับหมู่เพื่อนคณะสงฆ์ศรัทธาญาติโยม มีอะไรเกิดขึ้นในวัดของเรา ต้องช่วยกันดูช่วยกันทำ ช่วยกันปรับปรุงแก้ไข ช่วยกันพยุงช่วยกันพัฒนา ช่วยกันดูแล นี่แหละอันนี้ก็คือหน้าที่นะลูกหลานพระเณรนะ และก็พร้อมกันหลวงพ่อเองมาทึกนึก ขึ้นมาได้ก็เดือนเมษาเนี่ย ก็ระลึกถึงโยมแม่ของหลวงพ่อเหมือนกันนะลูกหลานนะ ระลึกถึงโยมแม่ของหลวงพ่อวันที่สิบสี่เมษายนวัน ข่าวนั้นโหร้อนจัดเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะครบจะครบรอบขึ้นมาแล้วเนี่ยวันที่สิบสี่เมษายนเป็นวัน มรณะเป็นวัน ตายของโยมแม่ของหลวงพ่อเดือนเมษาเนี่ย แต่วันเกิดหลวงพ่อด้วย ตัวโยมแม่จากไปวันที่สิบสี่ เมษา แต่หลวงพ่อก็จำพศไม่ได้เหมือนกันแต่ประมาณสิบกว่าปีมาแล้วมั้ง ที่มรณะมาตายอยู่ที่วัดนาคำน้อยของเราเนี่ยประชุมเพลิงกันที่นี่แล้วล่ะโยมพ่อทั้งโยมพ่อโยมแม่ แต่โยมแม่เนี่ยร้อนโอ้โห ร้อนมาก เมษาปีนั้น แต่โยมพ่อเนี่ยโอ้โหเดือนธันวาหนาวมากกว่านั้น <laughs> เออคุณโยมพ่อกับโยมแม่คงสร้างบารมีมาไม่เหมือนกัน เออคนหนึ่งสร้างหนาวคนหนึ่งสร้างร้อนนะ <laughs> ถ้ามาอยู่ด้วยกันคงจะเป็นอุ่นมั้งเนาะ <laughs> หนาวกับร้อนนะ <coughs> แต่วันโยมพ่อโอ้โหหนาวจริงๆลูกหลานหลวงพ่อจำไม่ลืมเลยวันนั้น จะวันหนาวที่สุด ที่มาอยู่ นาคำน้อย อันนี้ก็เราเราเก่าๆให้ลูกให้หลานคณะทาญาติโยมทับทบทวนความหลัง ถึงยังไงก็ พวกเราทุกท่าน ถึงยังไงอย่าตั้งอยู่ในความประมาท อะไรจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ได้ทั้งทั้งนั้นแหละในโลกนะ เหมือนกับความตายของเรานะมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นมาได้ทุกเวลาเวลา ภายนอกก็เหมือนกัน ฟ้าจะตก ฟ้าจะร้องฝนจะตก จะหนาวจะหนาวจะร้อน อะไรเกิดขึ้นมาได้ บ้านเมืองแปรปรวนเศรษฐกิจ เฟื่องฟูยากจนเป็นไปได้ ศึกสงคราม ประเทศเขา รับลุกลามมาประเทศเราเศรษฐกิจทั่วโลกปั่นป่วนเปลี่ยนแปลงเป็นได้ทั้งนั้นนะ เพราะโลกเนี่ยเป็นโลกอนิจจัง อยู่ในวังวนของอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะนั้นพวกเราเกิดมาในโลกอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเท่านั้นเอง ถึงจะอยู่ในวังวนไหนก็ตาม เราก็ให้รู้เอาไว้ว่า เเราอยู่มันอยู่ในวังวน ในโลกวัฏสงสาร อยู่ในมรสุม เราควรจะปรับปรุงแก้ไขหาที่หลบที่หลีกอย่างไรในเมื่อ มีมรสุมเกิดขึ้น ในโลกในยุคนั้นๆเราควรจะหาที่หลบยังไงหลีกยังไง ที่หลบซ่อนยังไง อันนั้นแหละคือสติอันนั้นแหละคือปัญญา นั่นคือความไม่ประมาท แต่ถ้าตัวเอง ตั้งอยู่ในความประมาทแล้ว ก็อันตรายได้เหมือนกันนะลูกหลานนะ ถ้าเมื่ออันตรายขึ้นมาแล้วใครล่ะ ใครจะช่วยใครล่ะต้องอัตหิอัตโนนาโถอย่างที่ว่านะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราต้องเป็นที่พึ่งของเราให้ได้ เพราะนั้น จะมีเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราต้องเตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอ ในตัวของเราในทุกท่านนะ ตลอดถึง การภาวนาก็เหมือนกัน เราก็รู้อยู่แล้วว่ามรณะภัยต้องมีแน่ในอนาคต แต่เราจะทำยังไง แต่บางคนก็ว่าคนนั้นรู้อนาคตเป็นอย่างนั้นรู้ไป รู้ไปทำไม ถ้ารู้แล้วมันก็อย่างนั้นแหละเรามีวิธีการแก้ไขไหม แต่เราเหมือนกับเรารู้เราต้องตายแน่ๆคิดไว้ไหม เราต้องตายแน่ๆเป็นนิจจังของเที่ยงแท้แน่นอน แต่เราจะปรับปรุงแก้ไขยังไงก่อนก่อนจะถึงจุดนั้นนะ ก่อนจะถึงจุดนั้นในจุดที่เราจะตายนั่นนะ เรามีอะไรในกระเป๋าไหมเรามีคุณธรรมในจิตใจไหม เราเป็นพระอริยบุคคลชั้นไหน เราได้ มองตนเองไหม เพราะนั้นเราก็รู้แก่ใจทุกคนต้องถึงจุดนั้นแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น แต่ถึงจุดนั้น เรามีอะไร เป็นเครื่องอุ่นใจ อันนี้แหละเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิด มองตนเองโอปนยิโก อันนี้หลวงพ่อไม่ได้พูดเอาความตาย ความหายนะมาขู่กันนะลูกหลานชี้ประเด็นให้ดูจริงไหมท่านั้นถามแล้ว พอพูดจบแล้วหลวงพ่อก็ถามว่าจริงไหม ไม่มีใครปฏิเสธ แบบตอบก็หลับหูหลับตาโลกก้มหน้าก้มตาตอบก็ล่อมกอมแก้มไปนั่นนะจริงแต่ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะทบทวนไม่อยากจะมองเห็นไม่อยากจะมองดูไม่อยากจะคิดไปข้างหน้า คิดแต่อยากจะสนุกสนาน ดีดดิ้นไปแต่ละวี่แต่ละวันไป ไม่อยากคิดคิดมองไปในอนาคต ไม่รู้จะทำยังไง พระพุทธเจ้าท่านมองบอกแล้วนะควรจะทำอย่างไร ควรคิดไว้ในใจเสมอ มีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความ แก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพราก จากของรักของเจริญใจ เราจะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ดีหรือชั่วเราจะต้องได้รับผลนะใน สัมปรายิกภพนะ ให้ต้องเตรียมเอาไว้ นี่แหละ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ แนะแนะบอกได้กล่าวพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะอันนี้ทั้งพูดทางนี้ทั้งนั้น หลวงพ่อพูดกล่าวย้ำเตือนให้กับพวกพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ของพุทธะเนี่ยพวกเราอยู่ด้วยกัน รักรักเมตตากัน ให้มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันมีอะไรก็เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน นี่แหละการอยู่ด้วยกันนะลูกหลานนะ อย่าไปเบียดเบียนกันอย่าไปรังแกกัน อย่าไปเอารัดเอาเปรียบกัน อย่าไปทุบไปฆ่าไปตีกัน อย่าไปเบียดเบียนกันพูดง่ายๆเบียดเบียนกันด้วยวิธีการอย่างไรไม่ดีทั้งนั้น การอยู่ด้วยกัน ถ้ารักเมตตากันสงเคราะห์อนุเคราะห์กันถึงจะอยู่ด้วยกันมากมายขนาดขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุข ทางด้านจิตใจ ถ้าว่ามีคิดก็ดีทำก็ดีพูดก็ดีไปในทางเลวทางชั่วทางอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรกันแล้ว มันไม่ดีทั้งนั้นนะลูกหลานนะ เพราะฉะนั้นพวกเราอยู่ด้วยกัน ต้องได้รับธรรมคำสอนหรือว่า แนวสิ่งที่ดี อย่างที่ พระพุทธพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาอย่างหลวงพ่อสอนบอกกล่าวเนี่ย หลวงพ่อก็แนะนำไปในทางที่ คิดว่าถูกต้องนะลูกหลานนะ แนะนำไปในทางที่ว่าเจตนาดี หวังดี เจตนาดีด้วยความเมตตาด้วยความเอื้อเฟื้อเอื้ออารี ด้วยความ ปรารถนาดีกับทุกคนอยากจะให้พวกเรามีความสุขกายสุขใจ นึกในใจอยู่เสมอว่าข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรท่านผู้อื่นทุกท่านก็ขอให้มีความสุข อย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกดวงใจนะทุกดวงใจด้วยเถิดนะ ในคิดไว้อย่างนั้นอยู่เสมอนะลูกหลานนะนี่แหละการอยู่ด้วยกันนะต้องคิดไว้ในใจ ถ้ามีแต่ คิดพยาบาทอาฆาตจองเวรกันจะหาความสงบสุขไม่ได้ในชุมชนและสังคมใน กลุ่มของพวกเรานะ เราเห็นแต่ รัสเซียยูเครนเราก็เห็น ได้ยินศรัทธาญาติโยมมาเล่ามากล่าวให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็โอ้ สลดหดหู่จิตใจมนุษย์มนาเกิดมาฆ่ากัน ทำไมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ทุกข์ยากลำบากพอพอแรงละ ยังเอาลูกระเบิดอะไรต่อมีอะไรไปโยนไปฆ่ากันอีกโอ้ ถ้ามาเกิดในพื้นแผ่นดินไทยหรือในกลุ่มของพวกเราพวกเราคิดดูสิว่าจะหาความสงบสุขได้ไหมจะเป็นลักษณะอย่างนั้น นี่แหละ ถ้าหากว่าเรามานึกมาคิดตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจึงเทิดทูนเชิดชูบูชาอย่างสูงสุดทีเดียวเลย การไม่เบียดเบียนกันการไม่ฆ่ากันการไม่รังแก การไม่เอารัดเอาเปรียบกันนะ ล้วนแล้วแต่ ร่มเย็นเป็นสุขถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่พวกเราคิดดูจะหาความสุขได้ไหม ทั้งหลบทั้งซ่อนทั้งวิ่งทั้งเต้น ถึงจะมีเงินครับเงินคำทรัพย์สมบัติหาไว้มากมายมหาศาล แต่ถึงคราวเช่นนั้นแตกบ้านแตกสลายขาดทะลุภูพายไม่รู้จะหลบไปที่ไหนเพื่อเพื่อจะเอาชีวิต ชีวิตไม่รอดอีกต่างหากนะ พวกเราคิดคิดดูนะลูกหลานนะสิ่งเหล่านี้นะภัย ภัยสงครามภัยมรณะภัย ภัยเกิดจากความแห้งแล้งเกิดจาก ธรรมชาติก็มีเกิดมนุษย์มนุษย์รังแกทำกันก็มี มันภัยมันมากเหลือเกินไม่รู้จะ เอ่อเรียกยังไงภัยจากโรคภัยไข้เจ็บก็พอแรงอยู่แล้วนะ <coughs> วันนี้หลวงพ่อได้พูดแบบหวานแหนะลูกหลาน <laughs> ให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะ และก็เป็นแนวความคิด หลวงปู่หลวงตาให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาลูกหลานลูกหลานคิดสรุปแล้วคืออยากจะให้ลูกหลานเป็นคนดีนะ คิดไปในทางที่ดีทำไปในทางที่ดีพูดไปในทางที่ดี อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะนะ <coughs> เอาละพอนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตา ปาวัต สิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพ มุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย จันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวะ ตวันตารายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวันทนาสีเลสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลายุโดภราโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโน
สุขัสสะดาตเมธาวีสุขังสวติคาสติ อายุงดัตตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติยาตายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมา
ธัมมา
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา